การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจับกุมผู้ที่ลักลอบค้าเนื้อกวางและก็นายพรานนะคะที่ล่ากวางในเขตป่าอุทยานเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส ได้จับกุมนายอุทิศกว้างพิมายและภรรยาได้พร้อมกับของกลางเป็นเนื้อกวางป่าชำแหละน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัมและรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนผอพึ่งสฤษี สี่หนึ่งศูนย์ห้า นครราชสีมาในระหว่างเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ได้ไปรับซื้อเนื้อกวางจากนายพรานที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาจากการสอบสวนนายอุทิศรับสารภาพว่าซื้อเนื้อกวางมาจากนายพรานในพื้นที่อำเภอปากช่องและอำเภอวังน้ำเขียวจากการขยายผลของเจ้าหน้าที่จึงทราบว่ามีนายพรานได้เข้าไปล่ากวางในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จึงติดตามไปจับกุมนายการมนกลางพร้อมด้วยอาวุธปืนแก๊ปจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ชำแหละเนื้อกวางซึ่งพบว่ากวางตัวดังกล่าวเป็นกวางแม่ลูกอ่อนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และได้ทิ้งซากไว้ในป่าคลองปลากั้งพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ ได้เกิด